และเจ้าของรางวัล Best Seller Miss Grand เชียงใหม่ 2024 ได้แก่ ผู้ที่ Fast Track เข้าสู่รอบ 5 คนสุดท้าย Miss Grand เชียงใหม่ 2024 กับตำแหน่ง Best Seller MGCM 06 ดรีมแมนด้า พรสุพัฒน์ ประทุมวัน
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ นี่คือ Fast Track นะคะที่จะเข้าสู่รอบ 5 คนสุดท้ายเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่มีความสำคัญมากๆ การันตีแล้วว่าเธอนอกจากสวยแล้ว เดินดีแล้ว พูดเก่งแล้ว เธอยังขายของเก่งด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ นี่คือ Business คนแรกของเรานะคะ เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้จะขออนุญาตประกาศผลนะคะ มีเพียงแค่ 4 หมายเลขเท่านั้นนะคะ ที่จะก้าวเข้าสู่ Top 5 5 คนสุดท้าย และผู้ที่จะได้ผ่านเข้ารอบคนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ลุ้นไปพร้อมๆกันสำหรับช่วงนี้ขออนุญาตมอบรางวัลนะคะ Best Seller สำหรับ MGCM 06 นะคะ และต่อกันที่ผู้ที่ผ่านเข้ารอบนะคะ Top 5 คนต่อไปขอแสดงความยินดีกับ MGCM 05 ค่ะ แพรพลอยชริดาสุทธิทศธรรมค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ และตอนนี้นะครับผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้าย มีโอกาสเข้ามาแล้ว 2 คนด้วยกัน และคนต่อไปที่เข้าสู่รอบ Top 5 Miss Grand เชียงใหม่ 2024 ได้แก่
ค่ะ
MGCM 08 เนิร์ส ทัตพิชาทองดี
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะ เพื่อคุมความตื่นเต้นของทุกท่านภายในฮอลล์แห่งนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีกับ MGCM 11 ชิดใหม่สุพิชาฟังอารมณ์ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และตอนนี้ครับทุกท่านครับ เราเหลือตั๋วใบสุดท้ายแล้ว ที่จะเข้าไปชิงมงกุฎมิสแกรนด์เชียงใหม่ 2024 และผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายมิสแกรนด์เชียงใหม่ 2024 เป็นคนสุดท้ายได้แก่หมายเล
หมายเลข
ขนี้ครับ ได้แก่ MGCM 15 ลูกป่า ปองทิพย์ธิดา วจิตสุวรรณครับ
ขอแสดงความ ยินดีกับ top 5 ของเราด้วยขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
และแน่นอนนะครับว่าต้องขอเสียงปรบมือให้กับ 5 คนที่ไม่ได้เข้ารอบของเราด้วยนะครับ ทุกคนเก่งมากๆ สู้ต่อนะคะ บนเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย Miss Grand Thailand ครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับ top 5 แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะ แต่คุณคือคนสำคัญค่ะที่ถูกเลือกนะคะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งสำหรับเวทีอันทรงเกียรตินี้ค่ะ
และตอนนี้ครับทุกท่านครับ นี่คือ Top 5 Miss Grand เชียงใหม่ 2024 สวยเก่งและมีครบทั้ง 4B จริงๆ กับ 5 คนสุดท้าย Miss Grand เชียงใหม่ครับ
และสำหรับช่วงนี้นะคะคำถามนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก PD บอบาสของเรานะคะ เรียนเชิญ PD บอบาสของเราเป็นผู้ถามคำถามนี้ค่ะ
ขอเชิญคำถามของทั้ง 5 คนเลยครับ
โอเคครับ ในคำถามนะครับ เป็นเรื่องของ business และความงามนะครับคำถามก็คือว่า คุณสมบัติไหนของคุณที่จะทำให้ธุรกิจในจังหวัดเชียงใหม่ เปล่งประกายไปพร้อมๆกับคุณ เพราะอะไร อีกครั้งนะครับ คุณสมบัติไหนของคุณที่จะทำให้ธุรกิจในจังหวัดเชียงใหม่ เปล่งประกายไปพร้อมๆกับคุณ เพราะอะไร
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญหมายเลขแรกเลยที่เข้ารอบครับ MGCM 06 ตรีแมนดา พรสุพัฒน์ประทุมวันครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ จะเป็นผู้ตอบคำถามเป็นคนแรกนะคะ
ค่ะ จากสายสะพายที่ดรีมแมนด้ามีอยู่ นั่นบอกถึงคุณสมบัติเลยว่าดรีมแมนด้ามี best seller ค่ะ ซึ่งจะทำให้ทางเชียงใหม่นะคะ มีทุนทรัพย์ที่มากขึ้นจากดรีมแมนด้าดรีมแมนด้าสามารถประชาสัมพันธ์ได้ สามารถใช้สื่อในการที่โปรโมทของจังหวัดเชียงใหม่ได้ และ best seller ของดรีมแมนด้าอีกอย่างหนึ่งนะคะดรีมแมนด้าสามารถนำของของเชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นของดีสินค้าโอท็อปของจังหวัดเชียงใหม่มาปักลงตะกร้าได้ และทำให้เชียงใหม่นะคะ มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น และอีกอย่างหนึ่งนะคะดรีมแมนด้าเชื่อว่าดรีมแมนด้าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการใช้ business ของจังหวัดเชียงใหม่ได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ MGCM 06 Dream Manda นะคะ พรสุพัฒน์ประทุมวันค่ะ ไปต่อกันที่หมายเลขต่อไปนะคะ MGCM 05 แพรพลอย ชลิดาสุทธิทศธรรมค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
คุณสมบัติที่แพรพลอยมีคือแพรพลอยเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นนักสร้างคุณค่าค่ะ ซึ่งอย่างที่พลอยมีนะคะพลอยจะทำการสร้างคุณค่าในตัวธุรกิจของเชียงใหม่นะคะ ด้วยตัวของพลอยเองพลอยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน ในเรื่องของการทำงานต่างๆ ในเรื่องของการประกวดและก็ทุกอย่างพลอยจะทำตัวพลอยให้เปล่งประกายนะคะ และเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ไปทั่วประเทศไทย และซอฟต์พาวเวอร์นี้เองนะคะ ที่จะสร้างคุณค่าให้ธุรกิจของเชียงใหม่เปล่งประกายไปด้วยกับพลอยค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของเธอครับ ขอบคุณแพรพลอยครับ และขอเชิญหมายเลขต่อไป MGCM 08 เนิร์สทัศพิชาทองดี
ต้องมีใครเดินผิดนะไอ้เหี้ย ใช่ มันต้องมีใครเดินผิดละ
ค่ะ คุณสมบัติที่เนิร์ดมีนะคะ เนิร์ดสามารถเรียกยอดจากทาง TikTok ได้ เนิร์ดสามารถเรียกคนดูจากทางสื่อโซเชียลได้ค่ะ เนิร์ดขอยกตัวอย่างนะคะ อย่าง Standard Tour เป็นการนำนักท่องเที่ยวมาในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ และเนิร์ดนี่แหละค่ะจะเป็นคนที่นำจังหวัดเชียงใหม่ไปสู่ทั่วโลก วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ไปสู่ทั่วโลกค่ะ และเนิร์ดจะพยายามและพัฒนาเพื่อเป็น business ของจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อไปพร้อมๆกันขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ MGCM 08 เนิร์ดทัศพิชาทองดีค่ะ ไปต่อกันที่ MGCM 11 ชินใหม่สุพิชาฟังอารมณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชินไมจะเลือกความงามค่ะ เพราะชินไมเป็นนักสู้ที่มีความงาม ชินไมจะนำพระธาตุ ดอยสุเทพของเรา ไปนำเสนอให้วงใหญ่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องชินใหม่ด้วยนะครับ และขอเชิญหมายเลขต่อไป MGCM 15 ลูกปลา ปองทิพย์ธิดาวจิตสุวรรณครับ
ค่ะสำหรับตัวลูกปลาแล้วนะคะ คุณสมบัติที่ลูกปลามีนั่นก็คือ ความงามและ business ค่ะ แน่นอนค่ะว่าลูกปลามีผู้ติดตามในช่องทาง TikTok กว่า 100,000 คน และเป็นคนที่คุ้นชินกับจังหวัดเชียงใหม่ สามารถแนะนำสถานที่และอาหารได้ สามารถนำตัวเองเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับจังหวัดเชียงใหม่ของเราได้ และลูกปลาเชื่อค่ะว่า หากลูกปลาได้เป็นมิสแกรนด์เชียงใหม่ จะสามารถพาองค์กร MISS GRAND Thailand และต่อยอดเกี่ยวกับ Business ได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คำตอบของเธอครับ ลูกป่าปองทิพย์ธิดาวจิตสุวรรณครับ